ใช่
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
มีหมายจับนะของจับ เอานะผมอ่านให้ฟังนะ จ3ที่จ374นะครับ67นะครับศาลอาญานะครับ1 กรกฎาคม 2567 ที่1 กรกฎาคม 2567นะครับ กิติโชคนะครับผู้ออกหมายนะครับด้วยนายสุรชัย นะครับ ผู้ต้องหา ทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมหรือว่าทั้งหมดหรือบางส่วนแห่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนในพฤติการเนี่ยได้รับ ได้หน้าได้กระทำความผิดตามมาตราที่จำคุกจากไม่เกิน3 ปีนะครับ นะครับอันนี้พี่ปะ อันนี้บัตรเลยนะครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้ขออนุญาตได้ไหม
เดี๋ยว ได้ครับเดี๋ยวในรายละเอียดคดีรายละเอียดคดีเรามาคุย
ไม่ติดต่อได้ตลอดโทรศัพท์ใช้ได้ตลอดพี่แต่พี่อะต้องไป
เพราะเดี๋ยวไปที่โรงพักมันต้องเรียนที่โรงพักแล้ว
ถ้าเข้าห้องควบคุมเขาก็จะเก็บเอาไว้ให้พี่ออกมาก็เอาใช้ได้
ครับพี่ได้ตัวแล้ว คดี
นี่ตัวพี่นะถูกต้องนะ ทานข้าวครับ ทางการของ
ระวังโล่
ขอบัตร
เอง
เดี๋ยวผมแป๊บนึง
พอจะรู้เรื่องอยู่แล้วมั้งของพวกเนี้ยพี่
รู้ครับกำลังเคลียร์อยู่
กำลังเคลียร์อยู่
อ๋อเคลียร์
รู้ตัวอยู่แล้วแหละ ใช่